เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป Solo EP ที่ 19 นะครับ มาลุ้นกันว่าจะขึ้นแพท 3 ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเกมวันนี้จะเป็นยังไงเชิญไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับผม บอร์เดอร์ว่ะ ทักทายไปฮาบรอแบนบิด what the fuck แบนก็ได้ สมัยตอนแบนมาแรกๆเขาแบนกันอยู่นะไอ้โลแฟนอะ แล้วหลังจากโดน nerf นี่ก็ไม่ค่อยได้แบนแล้วนะครับ ผมแบนอยู่คนเดียว เพื่อน AFK แน่เลย พับจออะผมมี trick นะทุกคน สมมุติว่าตี้เราคนไทยหมด หรือว่าเพื่อนเราหมดใช่ไหม เราจะดูได้นะครับว่าใครพับจออยู่ ping มันจะเหลือ9อ่ะ ถ้าใคร ping เหลือ9แสดงว่าไอ้นั่นพับจออยู่นะครับ ผมลองมาละ แบบถ้าเพื่อนเห็นเพื่อนแบบไม่คอเอาแล้วพับไอ้กดแท็บไปดูแล้วเขา ping 9แสดงมันพับจอครับ เราก็ด่ามันได้นะครับ อมอรี่แน่เลยอะ ชัวร์ แบนดิต เซตโดนไว้ตรงนี้ดีกว่า มุมสวยมากนะทุกคน แต่ตรงนี้มันจะโดดขึ้นยากนิดนึงนะครับ เขาจะเห็นขอบขอบโดนเราอะ ไม่สังเกตเราก็แบบมี vision ตรงนี้ฟรีนะครับ Wall cam on break room โอ้ยแก One CC One CC still there. Nice. เพื่อนโหดชิบหาย
Mercy man.
โอ้ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย วิ่งมาเคลียร์กล้องอยู่ โอ้โห เย็ดแค่ เพื่อนกูโหดเกิน ฮัลโหล <laughs> ผมว่าเขาเล่นห้องเดิม แหละ
Hello, hello.
Hello bro
Bro, I'm COVID-19 positive person, patient. Please help me.
อะไรสักอย่างแต่ขอให้เราช่วยนะครับ
Hello? Hello?
<laughs> Do my English so bad. Can you talking slowly? Okay, please.
I can breathe, bro. I can breathe.
What the fuck? <laughs> Are you sick?
I'm dying.
กูก็ไม่ได้งงขนาดนั้นบอกหายใจไม่ออก What the fuck? I'm dying แปลว่ากำลังจะตายนะครับ ผมก็รู้แค่นี้แหละ ทั้งนั้นฟังไม่ค่อยรู้เรื่องจริงๆเจอฝรั่งพูดเร็วๆนี่ผมนะผมบอก <laughs> ต้องพูดช้าๆเท่านั้นอะมันถึงจะพอฟังรู้เรื่องครับ เจอแบบสำเนียงอินเดียนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ทำไมเพื่อนเราโหดจังเลยวะ ไหลไปเก็บหมด เหล็กกูเล่นไวอย่างวะ Oh my god, Ela on me. Slash behind you. ไอ้เชี่ยสเลดมันเดินเข้าไปได้ไงวะตอนแรกอะ บ้าเอ้ย โซเฟียกู AFK นั่นไง โอ้โหกาเจ็ต เออ เออ โซเฟีย ฮัลโหล โอเค โอเค What the fuck โซเฟีย หลุดแล้วผมว่าเดี๋ยวอะ My god หลุดภายใน3 2 1 ปึ๊บ เย่ ไม่เอาเดี๋ยว เผื่อเขากลับมาทัน เรียบร้อย คือ Sledge ทุบปุ๊บ เดินไปแบบชิวๆ ผมก็คิดว่าห้องนั้นมันเคลียร์นะครับ ไอ้เชี่ยอีล่าแม่งอยู่ตรงนั้นเฉยแล้วแม่งไม่เห็น Sledge เหรอวะ งงมากเลยตอนนั้นไอผมก็ไม่ได้เช็คอีกทีนึงไงกลายเป็นว่า อีล่าแบบเนียนจัด เขาเล่นห้องเวิร์กช็อปเนี่ยเดี๋ยวผมไปขุดข้างบนดีกว่า ผมแนะนำเลยนะ เราพยายามยึดชั้น2ให้ได้ แล้วต้องมีตัวขุดแบบบัค Sledge เนี้ย แล้วก็ตัวเปิด hatch นะครับ คือมันจะดีมาก มันจะเห็นได้ทั่วห้องเลยนะ ทั่วแบบทั่วจริงๆอ่ะ เป็น soft wall หมดเลยอ่ะ ข้างบนหัว แต่ตอนนี้ texture กูหมุน เอาโดน save ไว้ east แต่ดีกว่า เดี๋ยวเราไปเข้าฝั่ง east อะผมว่าดี
Workshop.
แบบ I need to ขุด my friend มันอยู่ตรงแง่งเนี้ย One office
Okay.
โอ้โห เพื่อน On ping on ping on ping. Can you breach here? Hallway hallway
Hello.
ล่าง hallway.
Hello, hello.
ทำไม Can you open the hatch?
Knock 1 HP. Nice try, bro.
Bye bye. มาอีกทางหนึ่งดีกว่า ไม่ได้ยินอะไรเลยมั่วล้วนๆ ทีมเราอาจจะเก่งกันก็ได้ โดน ผมได้ยินเสียงโดน ไหนวะ หาโดนไม่เจอ ยิงมาจุดเดียวเหรอ โอ้หลัก ไอเช่นกู F A F A F A อะไรวะ AFK อีกอะ ลิ้นพัน Asian Oh my god Asian One power 190. โอเค จบไปละ โอ้ เพื่อนเรามันโอ้เลยปะด่านนี้ผมแนะนำเบลเลยนะ แม่งโคตร MVP อ่ะ จริงๆ ผมจะมีคลิปสอนปากล้องด่าน border อยู่นะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ มุมปลามันเยอะมากนะครับ ข้างนอกอ่ะ และหายากด้วยถ้าไม่มี IQ นะ
Rotation. Rotation, rotation.
ยิงแล้วหนี บอกเลยว่ายิงแล้วหนี โอ้ my friend เพื่อนโหด เฮ้ย ไม่ติดอะแจ๊บเพื่อนเราโห เปิด BKB
Passport, passport, passport.
โอเค ทีมเรามันกันเก่งนี่หว่า อีกห้องหนึ่งนี่แหละ เอาอะไรดิ คัสตอม โอเค เล่นบัณฑิตบ้าง โอ้โห เพื่อนเรา มึงสุ่มอะ <laughs> ความตั้งใจเล่นอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ห้องนี้หยิบมาทั้งบัณฑิตไทยอีกก็ดีนะ เพราะว่า จุดเจาะนะมันต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไร สายฟ้า6อันอะ แค่บัณฑิตตัวเดียวมันไม่พอ ใช้ไทยอีกช่วยจะดีมากนะครับ
Reinforce, reinforce. You see, reinforce.
โดนไปเนี่ย เคาะ โอ้โห เกือบตาย อ่ะเด็ด
Inside, inside.
Oh my god ผมย่องมานะ อยากเล่นเกมตึงนี่หว่า ตึงอยู่ละเกมเนี่ย <laughs> เล่น Thatcher ให้เพื่อนไหม
Thatcher.
ดี จะไป ผม support คนเอง เล่น Thatcher ใส่ Muzzle Brake ดีกว่าปืนเนี่ย ผมชอบเคาะไง มันจะเคาะแม่นนะ Muzzle Brake อะนัดแรกตรงมาก Armory Armory Lesion อยู่ break room spawn peek ปะเนี่ย โอเค มันเคาะทีเดียวมันไปวะเคาะหลอกเคาะหลอก
Go Thatcher.
เอากดผิด How about clear one sandwich?
โอ้โห หน้ามืดตามัวบอกเลย โอ้โห Small room. Oh my god. One on CC. Don't ping. Still on CC. Yeah, go. Cam is gone. CC, CC. ไม่ใช่ แอดคือไหลเข้าไปไม่สนอะไรแล้วเมื่อกี้ <laughs> มันพลิกไปพลิกมาจริงเกมนี้ โดน โอ้ ทีมเขาก็ save โดนเหมือนกันนะ จริง ตรงนี้เดี๋ยวผมบอกวิธีขึ้นนะ พอเราขึ้นบนโต๊ะอย่างนี้ใช่ไหม ให้เดินขอบทรายตรงเนี้ย เดินขึ้นไป ก็ วิ่งขึ้นเลยก็ได้ครับ เชิญคุณ ผมต้องลงละ โอ้
One CC.
Twitch drone coming.
Talk, talk, we have a cam. Talk. We have a cam.
What?
It's prone, prone, prone. Yeah, keep proning, keep proning. We have a cam, we have a cam.
Ben, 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 bomb B.
Oh my god ไม่ทันว่ะ GG Oh my god เพื่อนบอกปุ๊บผมหันไปแล้วนะ ไม่ทันจริง เกือบจะชนะเขาแล้ว โดนเขายิง3วินติดเลย กูจะได้ขึ้นแพทไหมเนี่ยวันเนี้ยโอ้ทีมเราแพท2เลยเหรอโอ้โห ลบเยอะแน่เลย 88 ขึ้นขึ้นลงลงแถวเนี้ย <laughs> ไม่แตะแพทสักทีอะไรวะเนี่ย โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับผม
Yeah, stop wasting my time. Trying to get mine, get out the way. Move, trying to get paid. Bands on the way, just bought a safe. Ooh, crib with a gate. I need me a lake, but that's on the way. Ooh, yeah, that's on the way. Yeah, that's on the way.